แถวที่34นะคะ ถักช่องโปร่งเข้ามาค่ะ นี่นะคะ ถักมาบนช่องทึบของแถวล่างนะคะ อีก2ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ ให้ถักช่องทึบนะคะ ยาว มาให้ตรงหลักตรงนี้ก่อนนะคะ ถักช่องทึบมาให้ตรงหลักของแถวล่าง พอถักมาตรงแล้วนะคะ ให้ถักช่องทึบเพิ่มไปอีก1ช่องค่ะ ต่อด้วยช่องโปร่ง2ช่องค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถักช่องทึบ1ช่องค่ะ แล้วก็ถักช่องโปร่งจนให้สุดแถวนะคะ แถวที่35นะคะ ถักช่องโปร่งเข้ามา2ช่องทึบ1ช่องโปร่ง2แล้วก็ถักช่องทึบนะคะ ยาวมานะคะ ให้เหลือไว้4ตัวท้ายนะคะ แล้วก็ให้ถักช่องโปร่ง ลงไปนะคะ2ช่อง แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ถักช่องโปร่งไปจนสุดเลยค่ะ แถวที่36ค่ะ เราถักช่องโปร่งนะคะ เข้ามานะคะ เลื่อนเข้ามาอีก2ช่องนะคะ ของช่องทึบ แล้วก็ถักช่องทึบนะคะ ยาวมาเลยนะคะ ถึงตรงนี้ แล้วเราก็ถักช่องทึบไปอีก1ช่องค่ะ ต่อไปนะคะ ให้ถักช่องโปร่ง1ช่องค่ะ แล้วเราก็ถักช่องทึบนะคะ ไป2ช่องค่ะ แล้วต่อด้วยช่องโปร่งนะคะ แถวที่37นะคะ ถักช่องโปร่งมา1ช่อง ช่องทึบ1ช่อง ช่องโปร่ง2ช่อง แล้วก็ถักช่องทึบนะคะมา ให้เหลือค้างไว้2หลักนะคะ จากนั้นถักช่องโปร่งค่ะ1ช่อง แล้วเรานะคะก็ถักช่องโปร่งนะคะไปจนสุดนะคะ แถวที่ 38 ค่ะ ถักช่องโปร่งค่ะยาวมา เลยเข้ามาของช่องทึบนะคะ 1 ช่อง เสร็จแล้วให้ถักช่องทึบค่ะยาวมา ยาวมาแล้วก็มาถัก เลยของช่องโปร่งมาอีก1ช่องนี่นะคะ ถักช่องทึบลงบนช่องโปร่ง เสร็จแล้วก็ให้ถักช่องโปร่ง1ช่อง ช่องทึบ1ช่อง ช่องโปร่ง1ช่องค่ะ แถวที่ 39 ค่ะ ถักช่องโปร่งมา2ช่องนะคะ จากนั้น ถักช่องทึบค่ะ ยาวมา เหลือไว้2หลักนะคะ แล้วก็ถักช่องโปร่งค่ะ 1ช่อง 2ช่องนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราถักช่องทึบค่ะไป1ช่อง แล้วก็ถักช่องโปร่งค่ะ ไป3ช่องนะคะ จากนั้นให้ถักช่องทึบ1ช่องค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ถักช่องโปร่งไปจนสุดเลยค่ะ ต่อไปแถวที่ 40 ค่ะ ถักช่องโปร่งเข้ามานะคะ ยาวเข้ามานะคะ แล้วก็มาถักช่องโปร่งบนช่องทึบนะคะ 1ช่อง หลังจากนั้นนะคะ ถักช่องทึบไป3ช่องค่ะ1ช่องนะคะ 2ช่อง 3ช่อง เสร็จแล้วให้ถักช่องโปร่งไป1ช่องค่ะ หลังจากนั้นถักช่องทึบนะคะ มาจนถึงนะคะ แถวนี้ให้ตรงกับแถวด้านล่างนะคะ ถักช่องทึบยาวมาเลยค่ะ แถวที่ 41 นะคะ ถักช่องโปร่งมา1ช่องนะคะ ถักช่องทึบมาทั้งหมด7ช่อง ช่องโปร่ง1ช่อง ช่องทึบไปทั้งหมด5ช่อง ช่องโปร่ง2ช่อง ช่องทึบ1ช่อง แล้วก็ช่องโปร่งยาวไปจนสุดนะคะ แถวที่ 42 นะคะ ถักช่องโปร่งเข้ามานะคะ จนถึงให้สังเกตแถวล่างนะคะ เว้นช่องโปร่งไว้3ช่อง แล้วก็ถักช่องทึบลงไป3ช่องของช่องโปร่งใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้ถักช่องโปร่งยาวมาค่ะ ยาวมาเรื่อยๆจนถึง ตรงหลักของช่อง นี่นะคะ แล้วก็ให้ถักช่องโปร่ง1ช่อง แล้วก็ถักช่องทึบยาวไปนะคะ จนถึงหลัก สุดท้าย แล้วก็ถักช่องโปร่ง1ช่องค่ะ แถวที่43ค่ะ ถักช่องโปร่งมา1ช่องนะคะ แล้วก็ถักช่องทึบค่ะ ยาว ยาวไปเลยค่ะ ยาว มาถึง ตรงระหว่างหลักนะคะ ช่องทึบของแถวล่างใช่ไหมคะ ให้เราเหลือไว้2หลักเพื่อที่จะถักช่องโปร่งขึ้นมา1หลัก อย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้ถักช่องโปร่งต่อไปจนสุดค่ะ แถวที่44ค่ะ ถักช่องโปร่งเข้ามานะคะ จากนั้นให้สังเกตสองช่องนะคะของแถว ล่าง แล้วก็ถัก ช่องทึบลงไปนะคะ2ช่อง จากนั้นก็ถักช่องทึบยาวค่ะ ยาวมาจนถึงนะคะ แถว เกือบสุดท้ายนะคะ ให้ถักนะคะ ช่องโปร่งลงไป2ช่องแบบนี้นะคะ แถวที่45นะคะ ถักเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นช่องโปร่งมา2ช่องนะคะ แล้วก็ถักช่องทึบนะคะ ยาวไปเลยค่ะ ยาวมานะคะ แล้วก็ให้ลงช่องทึบบนช่องโปร่งนะคะ1ช่องแบบนี้ แล้วก็ให้ถักช่องโปร่งนะคะ สุดเลย แถวที่46ค่ะ ถักช่องโปร่งเข้ามานะคะ ขยับเข้ามา1ช่องโปร่งค่ะ ตรงนี้ นะคะ จากนั้นถักช่องทึบไปนะคะ5ช่อง ถักช่องโปร่ง1ช่อง ช่องทึบ3ช่อง ช่องโปร่ง1ช่อง แล้วก็ถักช่องทึบยาวมาค่ะ มาตรงกับแถวข้างล่างนะคะ แล้วก็ถักช่องโปร่ง2ช่องเหมือนเดิมค่ะ แถวที่47ค่ะ ถักช่องโปร่งเข้ามา3ช่องนะคะ จากนั้นถักช่องทึบค่ะ ยาวมานะคะ ให้สังเกตแถวข้างล่างนะคะ เราจะเหลือไว้2ช่อง 2ขา เพื่อที่จะทำ1ช่อง โปร่ง แล้วก็ให้ลงช่องทึบ จะให้เยื้องกันนะคะ แบบนี้ แล้วก็ถักช่องทึบนะคะ ยาวไปเลยค่ะ ยาวมาจนมาถึง 2 ช่องโปร่ง ตรงนี้นะคะก็ให้ลง 2 ช่องทึบนะคะ จากนั้นให้ทำ1ช่องโปร่ง แล้วก็ 1 ช่องทึบ แล้วก็ 2 ช่องโปร่งค่ะ ตรงนี้นะคะ แถวที่ 48 ค่ะ ถักช่องโปร่งมา 3 ช่องนะคะ แล้วก็ถักช่องทึบค่ะ ยาวมานะคะ ให้สังเกตแถวข้างล่างนะคะ เหลือไว้ประมาณ 8 หลักค่ะ ก็ให้ถักนะคะ ช่องโปร่ง 1 หลัก 1 ช่อง แล้วก็ถักช่องทึบไป 4 ช่องนะคะ จากนั้นเราก็จะถักช่องโปร่งค่ะไป 11 ช่อง นี่นะคะ แถวที่ 49 ค่ะ ถักช่องโปร่งมานะคะ ให้สังเกตแถวล่างคือเหลือช่องโปร่งไว้ 1 ช่อง แล้วก็ให้ถักช่องทึบเข้ามาค่ะ มาตรงกับหลักของแถวล่างนะคะ แล้วก็ถัก 1 ช่องโปร่ง จากนั้นให้ถักช่องทึบค่ะมา สังเกตแถวล่างเหมือนเดิมค่ะ ให้เหลือหลักไว้นะคะ ให้ทำ2ช่องโปร่งนะคะ แล้วก็ถักช่องโปร่งต่อไปอีก 3 ช่องแบบนี้ค่ะ แถวที่ 50 นะคะ ถักช่องโปร่งมา 2 ช่องนะคะ แล้วก็ถักช่องทึบนะคะ ยาวมา ตรงนี้นะคะ 3 ช่องของช่องโปร่งแถวล่างนะคะ แล้วก็ถักช่องทึบตรงมาให้มาตรงหลักนะคะ ตรงกันเหมือนเดิม แล้วก็ถักช่องทึบมา เหลือไว้ 2 หลักค่ะ แล้วก็ทำช่องโปร่งนะคะ ไปจนสุดค่ะ แถวที่ 51 นะคะ ถักช่องโปร่งเข้ามาค่ะ มาจนถึงนะคะ ตรงช่องโปร่งของแถวล่างนะคะ 1 ช่องตรงนี้ ให้ถักช่องทึบบนช่องโปร่งตรงนี้นะคะ จากนั้นให้ถักช่องโปร่งมานะคะ อีก 2 ช่อง แล้วต่อด้วยช่องโปร่งช่องทึบค่ะ อีก 2 ช่อง ช่องโปร่ง 1 ช่อง ถักช่องทึบยาวมาค่ะ จนถึงนะคะ แถวเกือบสุดท้าย แล้วก็ให้ถักช่องโปร่ง 1 ช่องสุดท้ายริมอย่างนี้นะคะ แถวที่ 52 ค่ะ ถักช่องโปร่งขึ้นมา 1 ช่องนะคะ ถักช่องทึบมา 3 ช่องค่ะ ช่องโปร่ง 1 แล้วก็ถักช่องทึบยาวไปนะคะ ตรงหลักเหมือนเดิม ช่องทึบตรงหลัก แล้วก็ช่องโปร่ง 1 ช่อง จากนั้นช่องทึบ 1 ช่องค่ะ แล้วต่อด้วยช่องโปร่งไปจนสุดนะคะ แถวที่ 53 ค่ะ ถักช่องโปร่งมานะคะ ยาวมาเลยนะคะ มาลงช่องทึบตรงระหว่างช่องโปร่งแถวล่างเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นถักช่องโปร่งไป5ค่ะ แล้วก็ช่องทึบ1ช่องโปร่ง1ช่องทึบ1ตรงระหว่างช่องโปร่งแถวล่าง แล้วก็ถักช่องโปร่งไปนะคะอีก4ค่ะ แถวที่54นะคะ ถักช่องโปร่งมา3ค่ะ ช่องทึบ1ช่องโปร่ง1ช่องทึบ1แล้วก็ถักช่องโปร่งยาวไปจนสุดแถวนะคะ หลังจากนั้นเราจะถักนะคะ ช่องโปร่งตลอดแถวนะคะ ไปทั้งหมด3แถวก็คือแถวที่55 56 57นะคะ เราจะทำเป็นช่องโปร่งนะคะ ไปกลับนะคะ แบบนี้3แถว ก็เป็นอันเสร็จนะคะ แล้วนี่คือ ลายที่เรานะคะ ถักสำเร็จแล้ว มองเห็นชัดไหมคะ นี่นะคะ อันนี้คือส่วนหางขึ้นไปก็จะเป็นหัว นี่นะคะ